ในใจกลางทะเลทรายธาร์ของรัฐราชสถานมีหญิงสาวสวยชื่อราดาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านดินหลังเล็กเธออยู่โดดเดี่ยวมานานหลายปีไม่มีใครมาเยือนเธอเลย เย็นวันหนึ่งขณะที่นั่งอยู่บนเนินทรายสูง เธอได้ยินเสียงฝีเท้าจากไกลๆเมื่อลุกขึ้นมองเธอเห็นชายชราชื่อภาควานดาสเดินมาทางเธอดนผืนทรายมือเขาถือขวดน้ำมันเล็กๆหัวใจราดารู้สึกตื่นเต้นแปลกประหลาดราวกับมีคนมาถึงทะเลทรายนี้หลังจากร้อยปีเธอร้องเรียกฟังน้ำมานี่สิมาหาฉันภาควานดาสชายชราที่เดินช้าๆสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงแล้วรีบก้าวเร็วขึ้นราดาควบคุมตัวเองไม่ได้เธอลังเลแล้ววิ่งตรงไปหาเขาเมื่อถึงเนินเธอคว้าแขนเขาไว้ทันทีที่เห็นขวดน้ำมันดวงตาเธอเปล่งประกายหัวใจรู้สึกกระวนกระวายเธอเงียบจับมือภควานดาสพาไปยังกองทรายในทะเลทรายภควานดาสงงวยถามเธอเป็นใคร พาฉันไปไหน ทำไมจับมือฉัน ราดาไม่ตอบแค่จับมือแน่นทั้งคู่ถึงเนินทรายสูงเล็กๆที่นกยังบินไม่ถึงราดาหยุดพูดเบาๆคุณเป็นหมอนวดใช่ไหมภควานดาสพยักหน้าใช่เธอเป็นใครฉันเป็นหมอนวดจริงๆได้ยินดังนั้นราดายิ้มกว้างแล้วคุณนวดหลังให้ฉันได้ไหมภควานดาสตกใจเธอบ้าไปแล้วเหรอ ฉันนวดแต่ผู้ชายเธอเป็นผู้หญิงนะราดาคว้าเอวเขาพูดเบาตรงนี้ปวดมากปวดมากเลยภควานดาสับสนเดินเข้าใกล้ปวดตรงไหน โชว์สิ ราดาพูดนวดหลังตรงนี้ให้ฉันเพื่อจะหายปวดภควานดาสรอสักพักแล้วค่อยๆก้มลงถูน้ำมันที่หลังเธอราดาหลับตาใบหน้าเหมือนได้รับความสงบแต่ในใจเธอมีจุดประสงค์ซ่อนเร้นความมืดปกคลุมทุกด้านภควานดาสลุกเดินออกจากทะเลทรายราดาตกใจร้องดึกขนาดนี้จะไปไหน คืนนี้พักที่นี่กับฉันสิภควานดาสเห็นขึ้นมืดสนิทจริงๆหยุดแล้วมองเธอราดาสาวและสวยมากเขามองนิ่งแล้วค่อยๆเดินเข้าใกล้ตกลงฉันพักกับเธอคืนนี้แต่ที่นอนอยู่ไหน ราดายิ้มมีที่แน่นอนนอนกับฉันสิพูดจบจับมือเขาไต่เนินทรายไปบ้านดินเมื่อถึงภควานดาสบอกบ้านเล็กจำนอนได้คนเดียวราดามองตาเขาบ้านเล็กแต่ทะเลทรายกว้างใหญ่ทำไมไม่นอนบนทรายข้างนอกหลับไปกันภควานดาสตกลงตามใจเธอราดารีปูเสื่อทรายมานั่งสิภควานดาสนังเธอนั่งใกล้สักพักเธอเห็นขวดน้ำมันในมือเขายิ้มชี้นวดคิดเงินเท่าไหร่ เขาตอบเท่าที่เธอให้ฉันรับราดาถามซ้ำและกับฉันล่ะคิดเท่าไหร่เขาเงียบราดามองตาเขาเบาๆคุณนวดแบบไหน เขาพูดเรียบแบบที่ฉันอยากทำราดายิ้มเล็กน้อยลุกเข้าไปในบ้านจุดไฟต้มไข่สองฟองวาง ให้เข้าภควานดาสงจำเป็นเหรอราดาพูดนุ่มที่นี่หนาวมากกินเธอมีประโยชน์กับคุณภควานดาสมองเธอด้วยความสงสัยแต่เงียบกินไข่ฟองหนึ่งถามแล้วเธอไม่กินเหรอราดาฉันไม่หนาวนี่สำหรับคุณคุณต้องการฉันไหมภควานดาส่งว่าหมายถึงอะไรแต่ไม่เข้าใจกินฟองที่สองตอนนั้นเมฆมืดครึ้มภควานดาสนอนบนเสื่อราดานอนใกล้บนเสื่ออีกผืนทั้งคู่หลับลึกเช้ามาภควานดาสยังหลับราดาตื่นนั่งบนเนินทรายกอดแขนตัวเองจู่ๆร้องแขนฉันแขนฉัน พาควานดาสตากใจตื่นได้ยินเสียงวิ่งมาราดาบอก แขนฉันไฟลุกโน่นโน่นเสียงเจ็บปวดมากพาควานดาสรีบเข้าใกล้คุกเข่าถามนุ่มปวดตรงไหน เขาค่อยๆสัมผัสแขนเธอราดาหลับตาแน่น ใช่ตรงนี้ใบหน้าเธอสงบราวกับนิ้วเขาพาไปอีกโลกพาควานดาสตั้งใจนวดแขนแต่ถามเธอเป็นใครทำไมร่างกายปวดขนาดนี้ เหมือนไม่มีใครดูแลมานาน เสียงราดาสงบ ไม่มีใครเคยดูแลฉันเลย แล้วยิ้ม แต่คุณดูแลฉันได้ไหม พาควานดาสเงียบหัวใจอยากพูดมองตาเธอแล้วก้มหน้า ใช่ถ้าเธออยากฉันดูแลได้ จู่ๆราดาลุกหายไปหลังเนินทรายพาควานดาส่งวิ่งตามถึงแล้ว เห็นเธอซ่อนหลังก้อนหินใหญ่เขาวิ่งไปทำไมนั่งที่นี่ ราดานุ่มที่นี่เป็นอย่างไร มีแค่คุณกับฉันเขางงหมายถึงอะไร ราดาคิดแล้วนั่งสิ เขาสับสนแต่นั่งราดามองลง บอกสิคุณตั้งใจอะไร เขาลังเลเธออยากพูดอะไร ราดาหันหลังตกลงคุณจะอยู่หรือกลับ ทั้งคู่นั่งเงียบสักพักราดาลุก ไปวันนี้ฉันให้อะไรพิเศษคุณเป็นแขกคนแรก เขางงอะไร ราดายิ้มซุกซน เงียบรอสิคุณจะจำทั้งชีวิต ทั้งคู่เดินกลับบ้านแสง อาทิตย์สาบนเนินทรายบ้านดินร้อนระอูราดาจุดไฟนำเนื้อชิ้นเล็กออกเขางงเนื้อมาจากไหน ราดาหันก่อนคุณมีใครมาไหม เขาตกใจพูดเบาแล้วเขาอยู่ไหน ราดายิ้มไปแล้วเข้าไปในหุบทราย เขาเงียบอาหารสุกทั้งคู่นั่งกินมืดมาลมหนาวพัด ราดาจับมือเขาพาไปเนินทรายสูงสุดนั่งลงเธอจับศีรษะเขาวันนี้ทำอะไรให้ฉันหน่อย เขานุ่มบอกสิอยากได้อะไร ราดาศีรษะฉันปวดมากนวดศีรษะให้ฉัน เขาคิดนานแล้วเบา ถ้าทำให้สงบฉันจะพยายามลดความปวดทั้งหมด เขานวดศีรษะเธอสักพักกลับบ้านราดาเก็บฟืนจุดไฟนอกบ้านทั้งคู่นั่งใกล้ไฟ ราดามองตาเขาคุณอยู่คนเดียวเหรอ ไม่มีเมีย เขากำลังจะพูดราดารีบใช่อย่ากังวลอย่าเศร้าฉันอยู่เพื่อคุณ เขานงแต่เงียบนั่งใกล้ไฟสักพักแล้วนอนบนทรายหลับไป เช้าราดาตื่นเงียบไปเนินทรายที่มีวงกลมเธอนั่งในวงคิด เมื่อฉันอยู่คนเดียว อย่างน้อยก็สงบพาควานดาสตื่นหาเธอไม่เจอเดินไปเนินนั้นเห็นเธอนั่งในวงเขาเข้าใกล้เกิดอะไร ทำไมนั่งที่นี่ ราดาไม่มีอะไรแค่มาขาฉันปวดนิดหน่อย เขานวดขาพาเธอกลับบ้านเมื่อเข้าไปถามนี่อะไรกัน ทำไมปวดทุกวัน ทำไมนั่งเนินทราย เธอจะไปเหรอราดาเบา นี่คือโทษของฉัน และฉันทำทั้งหมดเพื่อคุณ เขางงเพื่อฉันยังไง ตาเธอมีความลับแต่เธอไม่ออกไปพูดออกบ้านไปบ่ายมาราดาทำอาหาร ทั้งคู่กิน ด้วยกันหลังกินความเงียบปกคลุมเขายิ้มถาม เธอกินน้อยไปนะ ราดา ฉันชอบกินกับคุณ เขางง เธอแปลกบางทีดูหิวบางทีแค่ยิ้ม วันถัดไปขณะต้มเนื้อราดายิ้ม บางทีความหิวไม่อยู่ในท้องอยู่ในใจ เขางง เธอแปลกอยากพูดอะไร ราดานุ่มยังไม่บอกสิคืนนี้คุณจะอยู่ไหม เขาพูดน้ำตาคลอ เธอถามทุกวันแล้วฉันก็อยู่เมื่อเธออยู่ฉันก็อยู่ ราดามองลงบางทีคุณไปดีกว่า เขาเงียบสักพักถาม ถ้าฉันไปล่ะ ราดาเบา ความปวดจะกลับมาเขางงวันนี้ปวดตรงไหน ราดาในใจ เขาคิดฉันไม่มีทางรักษา ราดาซุกซนมือคุณคือยาคุณรู้ไหม เขาหัวเราะเหมือนเธอเล่นกับฉัน ราดาจริงจัง ถ้าฉันเล่นคุณแพ้มานานแล้ว เขาเงียบสักพักราดาเบา ไปฉันพาไปที่ที่คุณยังไม่เห็น เขาถามไหน ราดาอีกฟากทะเลทรายมีถ้ำเล็กๆ ทั้งคู่ข้ามทรายเขาแงถ้ำมืดจังราดาเบา เพราะนั้นฉันชอบไม่มีหน้าไม่มีเสียง เขางงถ้ำนี้สำหรับเธอเหรอราดาไม่สำหรับแม่ฉัน เขานุ่มเธอซ่อนอะไรไว้เยอะ ราดายิ้มวางศีรษะบนไหล่เขา ความทรงจำไม่ได้มาจากอายุมาจากใจเขาเธอเปลี่ยนฉัน ราดาเบา ไม่ฉันพาคุณกลับมา เช้าราดาตื่นเงียบไปเนินทรายสูง ที่มีวงกลมเธอมาทุกวันนั่งเงียบชั่วโมงพาควานดาสลับหาเธอไม่เจอกลัวออกไปเนินนั้นใกล้แล้วถาม ทุกเช้ามานั่งที่นี่ทำไม ราดานุ่มที่นี่เงียบในความเงียบฉันได้ยินเสียงตัวเอง แล้วเบาวันนี้ปวดแปลกๆเมื่อวานหลังวันนี้ไหล่เขายิ้ม ความปวดเธอจะหายเมื่อไหร่ วางมือบนไหล่นวดตรงนี้ต่ำลงใช่เขางงที่นี่เย็นปวดอะไร ราดาเสียงกลางไม่มีปวดในร่างกาย เขาเงียบแค่ขยับมือราดาหลับตา เมื่อคุณสัมผัสทุกอย่างหยุดคุณแค่ทาน้ำมัน เขางงทำไมหน้าตาเปลี่ยนขนาดนี้ บางทีเธอไม่รู้ว่าเธอคืออะไรสำหรับฉัน ราดาเงียบเขาอยากพูดแต่พูดไม่ได้ราดาเปลี่ยนเรื่องไปวันนี้พาไปอีกที่ ทั้งคู่ไปอีกด้านมีน้ำผู้เก่าไหลเขางงทำไมไม่พาเห็นก่อน ราดาเบา เพราะที่นี่สำหรับคนที่กล้าไหลตามภายในเขาวันนี้เธอดูต่าง ราดาคุณเหมือนเดิมทุกวันเหรอ ฉันพยายามใหม่ทุกวันแต่ข้างในยังเหมือนเดิม เขานุ่มเธอคนนั้นคือใคร ราดาปิดตาคนที่เกลียดตัวเอง ทั้งคู่เงียบสักพักเขาเบา เธอทนยังไง ราดาเบา ฉันไม่ทนบางทีฉันรอเขารออะไร ราดาเบา ความเงียบของคุณ ความเงียบทำตาเธอพร่าวันถัดไปราดาตื่นเงียบนั่งในวงลึกทรายอธิษฐาน ฉันขออภัยบาปของฉัน ขณะนั้นพาควานดาสมา ได้ยินเขาคิดนานแล้ว พูดตาเธอมีแสงเดียวกับที่ฉันเห็นในผู้หญิงคนหนึ่งมานาน ราดาสะดุ้งใคร เขานุ่ม ผู้หญิงสวย ดีแต่ใจนุ่มหน้าตาเหมือนเธอเลย ราดาอยากซ่อนตาแต่หลบสายตาเขาไม่ได้หายใจลึกมองฟ้า ฉันรู้คุณซ่อนอะไรแต่ฉันรอได้จนกว่าคุณพร้อมบอกเอง ทันใดมีเสียงไกลราดาสั่นใบหน้าเหมือนฝนตกเธอนุ่ม ใช่เธอไปแล้ว และฉันรอมานานให้เธอกลับ ตาราดาน้ำตาไหลปากสั่น ถ้าผู้หญิงนั้นกลับมาเขานุ่ม ฉันไม่ทำอะไรแค่อยากให้เธออยู่กับฉันอย่างมีความสุข ราดาเสียงสั่น ถ้าผู้หญิงนั้นคือฉันล่ะพควานดาสะช็อกราวกับหายใจหยุด ราดาฮึดสู้มองเขา ฉันคือผู้หญิงที่ทิ้งคุณไป ตาเขาน้ำตาไหลพูดนุ่ม เธอเป็นของฉัน ราดาก้มหน้านุ่ม ฉันคือเมียคุณคนที่ทิ้งคุณไว้คนเดียว ลมหยุดราวกับเรื่องราวสมบูรณ์ ราดาเสียงสั่น ฉันกลัวคุณไม่ให้อภัยภควานดาสก้ามาจับมือสั่นของเธอน้ำตาเธอไหลพูดนุ่ม ฉันแค่อยากสวยตลอดไปความปรารถนานั้นพรากทุกอย่างเขาเกิดอะไรกับเธอ เล่าเธอวันนี้ทำให้ใจฉันเบา ราดาหายใจลึก นุ่มๆเล่าเรื่องตั้งแต่วันที่ทิ้งคุณฉันไปคนเดียวใจมีแค่ปรารถนาอยากเป็นผู้หญิงสวยที่สุดในโลกเดินไปถึงทะเลทรายรกร้างไม่มีที่พักภควานดาสหายใจลึกฟังเธอ ราดา เขาให้เครื่องรางสอนมนต์บอกเพื่อรักษาความสวยต้องทาเลือดบนร่างกายฉันใช้เลือดนกบางทีหลังแสบบางทีแขนแสบบางทีใจเหมือนหยุดเต้นแล้ว ฉันไปหาหมอผีเขาฟังหมดบอกเธอต่อต้านธรรมชาติตอนนี้ขออภัย ด้วยการสำนึกผิดเท่านั้น ต้องอยู่ทะเลทรายคนเดียวขออภัยบาป และจำไว้นำคนที่ทิ้งกลับมาปรนนิบัติคนที่ใจแตกสลาย และให้อภัยความเงียบที่ให้กำเนิดเธอ ตาพระควานดาสนามตาไหลเขายิ้มจับมือเธอ การสำนึกผิดที่ใหญ่ที่สุดคือยอมรับบาปทรายปกคลุมฝุ่นอีกครั้งแต่คราวนี้ระหว่างทั้งคู่ไม่มีม่านไม่มีคำโกหก จู่ๆร่างราดาสั่นกลับสู่สภาพจริงเธอไม่สวยหน้าหลงไหลเหมือนก่อนแต่ใจ และร่างกายได้รับความสงบแล้ว ทั้งคู่กลับบ้านใช้ชีวิต อย่างมีความสุขเรื่องนี้สอนเราว่าถ้าชีวิตผิดพลาดการยอมรับ และสำนึกผิดอย่างจริงใจคือทางที่แท้จริง